วิธีคำนวณ Position Sizing เพื่อให้พอร์ตลงทุนปลอดภัยและสร้างกำไรได้ยั่งยืน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเทคนิคสำคัญที่นักลงทุน และเทรดเดอร์มืออาชีพทุกคนต้องรู้นั่นก็คือ Position Sizing หรือการคำนวณขนาดของการลงทุนแต่ละครั้งเพื่อช่วยให้คุณควบคุมความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพปกป้องพอร์ตลงทุน และสามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว ขั้นตอนแรก เราต้องเริ่มต้นจากการกำหนดว่าแต่ละครั้งที่คุณจะเข้าเทรด คุณจะยอมเสียเงินได้สูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมดของคุณปกติแล้วนักลงทุน ที่มีประสบการณ์จะเลือกเสี่ยงแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อครั้ง เพราะถ้าเรากำหนดเปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงเกินไปสมมติ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หากผิดพลาดติดกันแค่ไม่กี่ครั้งพอร์ตลงทุนของคุณก็อาจเสียหายหนักจนยากที่จะกลับมาแก้ไขได้ตัว อย่างง่ายๆ คือสมมติว่าคุณมีเงินลงทุนรวม หนึ่งแสน บาท หากคุณเลือกเสี่ยงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ต่อครั้งนั่นหมายความว่าแต่ละครั้งที่คุณลงทุนหรือเข้าเทรด คุณจะสามารถเสียเงินได้สูงสุด ดูไม่เกิน สองพัน บาทเท่านั้นไม่ว่าการเทรดครั้งนั้น จะผิดพลาดขนาดไหนก็ตามขั้นตอนที่ สอง กำหนดจุดตัดขาดทุน หรือที่เราเรียกกันว่า stop loss จุดนี้สำคัญมาก เพราะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะยอมเสียเงินเท่าไหร่ ต่อหน่วยการลงทุนสมมติว่าคุณซื้อบิตคอยน์ที่ราคา หนึ่ง ล้านบาท และคุณตั้ง stop loss ไว้ที่ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาท นั่นแปลว่าคุณจะเสียเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท ต่อบิตคอยน์หนึ่งเหรียญ หากราคาลงไปแตะ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ระบบหรือการเทรดของคุณก็จะต้องขายทิ้งทันทีเพื่อป้องกันความเสียหายที่หนักขึ้น ขั้นตอนที่ สาม นำข้อมูลจาก สอง ขั้นตอนแรกมาคำนวณหาขนาด Position ที่เหมาะสม ในการเข้าเทรดแต่ละครั้งเราสามารถใช้สูตรง่ายๆ ดังนี้ Position Size เงินทุนที่คุณยอมเสียได้ต่อครั้งระยะห่างจากจุดซื้อถึงจุด Stop Loss ต่อหน่วยลงทุน จากตัวอย่างที่แล้ว ถ้าคุณกำหนดให้เสียเงินแค่ สองพัน บาทต่อครั้ง และระยะห่างระหว่างจุดเข้าซื้อถึงจุด Stop Loss คือ ห้าหมื่น บาท ต่อบิตคอยน์คุณก็จะคำนวณได้ดังนี้ สองพันห้าหมื่น ศูนย์จุดศูนย์สี่ บี ที ซี หมายความว่าคุณควรซื้อบิตคอยน์ครั้งนี้เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บี ที ซี เท่านั้น เพื่อควบคุมไม่ให้การขาดทุนเกินกว่าที่คุณตั้งไว้คือ สองพัน บาท หรือ สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ขั้นตอนที่ สี่ ประเมินอัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทน หรือที่เรียกว่า Risk Reward Ratio ทุกครั้งที่คุณเข้าเทรดคุณควรมีเป้าหมายกำไรที่ชัดเจน และมีอัตราส่วนของกำไรที่คาดหวังสูงกว่าความเสี่ยงอย่างน้อย สอง เท่าขึ้นไป หรือที่เราเรียกว่ามี Risk Reward Ratio อย่างน้อย หนึ่ง สอง นั่นเองยกตัวอย่างเช่น หากคุณตั้งเป้าหมายกำไรไว้ที่ราคาบิตคอยน์หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท แสดงว่าคุณหวังกำไรที่ หนึ่งแสน บาท ต่อหนึ่งบิตคอยน์เทียบกับความเสี่ยงที่คุณตั้งไว้คือ ห้าหมื่น บาท ต่อบิตคอยน์คุณจะได้อัตราส่วนกำไรต่อความเสี่ยง เป็น หนึ่งแสน ต่อ ห้าศูนย์ ศูนย์ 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 หรือ สอง ต่อ หนึ่ง ซึ่งถือเป็นอัตราส่วนที่ดีมากขั้นตอนที่ ห้า ปรับ Position Size ตามความผันผวนของตลาด Volatility Adjustment ในสภาวะตลาดที่ราคาขึ้นลงแรงมากๆ หรือที่เรียกว่ามีความผันผวนสูงคุณ ควรลดขนาด Position ลงไปอีกเพื่อป้องกัน